มาส่งวันจันทร์ดีกว่ารู้สึกมาส่ง มาวันนี้แต่ไม่อยู่บ้านเออไอ้เหี้ยเซ็งจริงนะเว้ยมาวันนี้แต่ไม่อยู่บ้านเนี่ยคือแม่งเซ็งแบบเซ็งสัตว์เลยอะ เขาบอกว่ามาวันจันทร์ไงเข้าใจปะ
Do you actually think you can defeat me?
อ่าที่นี่สวย
Poor performance indeed.
ถ้าโดนอย่างนี้แม่งโอกาสเข้ามาไม่ไม่มีเลยอะ โดนเคลี้ยงใส่อัดกำแพงขอบแบบ เนี่ยเวลาเสียงอย่างเงี้ย
Just getting started.
เวลาเสียงเป็นอย่างเงี้ยแม่งแสบแก้วหูใช่ไหม อื
I expected more from you.
มสว ย หูฟังเหรอ รวมๆแล้วคิดว่าอันใหม่น่าจะดูดีกว่านะเพราะว่า ไม่รู้ว่ะไม่แน่ใจ คืออันเก่ามันดูพังง่ายอ่ะเอาง่ายๆเลย อุ้ย อันเก่ามันดูพังง่ายกว่าอันอันอันที่ซื้ออันที่เพิ่งซื้อมาเนี่ย เออ
Is that all you have?
อืม จี สาม สาม เหมือนมันจะพังง่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจนะ อ่านเครื่องไหนกัน เรียบร้อย ตั้งนานไม่ยอมฉีด เอ้ย
You disappoint me. Is that the best you've
เชียร์ได้แขวนเสาขาวทุกเสาเลยวะ โอ้กระจายดีอยู่เสาขาว ถึงจะอยู่บนไปเยอะเยอะไปหน่อยก็เถอะ ทำไมถึงใช้ท่าเดียวล้มเมื่อกี้เขาติดสถานะแดงแล้วครับ ถ้าเกิดติดเชื้อต้นแดงอ่ะโดน skill ทีเดียวจะอุ้มเลยครับ ชอบเล่น sur หรือ killer มากกว่า น่าจะชอบเล่น killer มากกว่าครับ ไอสัตว์ เอา
I'll see you dead!
ฮะ อะไรอ่ะ มึง step ไหนเนี่ย โอ้โหสัตว์มองหลังอีกเหรอ กูเห็นเล่นมาตั้งเกมกูนึกไม่เห็นแม่งมองหลังเลย ช็อตนี้มองหลังซะงั้น เยเค ดูดีเจม ผมชอบที่มันไม่ฉีดสเปรย์กันเลยวะ เนี่ยถ้าไม่ฉีดสเปรย์เนี่ยโดนกูทีเดียวอะเท่านั้นแหละเพื่อน ผมจะไปนู่น
Playtime is over. Too bad you won't make it much further. You will not live to see the dawn.
โอ้โหสปินเหรอ เฮ้ย เฮ้ยทำไมวิ่งไววะ โอ้ยเพื่อน เพื่อน ทำไมอยู่ดีเพื่อนวิ่งไวอ่ะเพื่อน เพื่อนเห็นเราได้เฮ้ยทำไมเพื่อนวิ่งไวจังอ่ะ แล้วเพื่อนเห็นเราเหรอเพื่อนโอ้โห เรียบร้อย เย็ดแม่ มึงดูดิ อย่างอย่างเฮี้ยเลยสัตว์ <sighs> น่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย ต้องฆ่าคนอื่นก่อนครับเดี๋ยวเหลือมันไว้คนเดียวแล้วค่อยฆ่า น่าจะฆ่ามันได้อยู่อะ อืมจะตกจุดเด็กอีกนานปะล่ะ
There's no point in hiding.
โอ้ยเหี้ยน่าเบื่อว่ะไอ้สัตว์ ไอเนี่ยพอเล่นแล้วก็เจอโปรอย่างเงี้ยแม่งน่าเบื่อนะเว้ยผมจะบอกให้ไม่ใช่ไม่น่าเบื่อนะเว้ย เนี่ย คือน่าเบื่อแบบน่าเบื่อสัตว์เลยอะผมจะบอกให้ คือถ้าเหลือหนึ่งหนึ่งอะผมว่าผมฆ่ามันได้นะ มันทั้งกรอบทั้งวิ่งไวอะ อ๋อ มาดิสัตว์ มานี่ไอเด็กเหี้ย อืม มานี่ไอสัตว์ มานี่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  มานี่
I tire of wasting my time with you.
ไอสัตว์อย่างเหี้ยเลย ตายไปซะ แม่งวิ่งโอ้โห หลอกยังไงก็ไม่หลงวิ่งตามยังไงก็ไม่ทันใช่เพื่อน แล้วกูป่าโปไงแค่นั้น คือเมื่อกี้มันวิ่งเหมือนมีโฮปอะเหมือนเหมือนเร็วกว่ามีโฮปอีกมั้งไอสัตว์ แล้วคือไม่มีหลงเลยนะหยุดเราหยุดมันหยุดเราเดินมันเดินไอสัตว์แหม หลอกยังไงก็หลอกไม่ได้ใช่เพื่อน เหี้ยเหนื่อยใจไว้สัตว์เจอแบบนี้ เนี่ยชื่อนี้นะ บูนมีแค่ไม่มีวิ่งไวด้วยมีแค่ลบรอยกับถึงมีวิ่งไวก็ไม่ไวขนาดนั้นไอสัตว์ แต่ perk อะไรมาตายยากกัดไม้ ลบรอยกับฮิว ถึงถึงบูนวิ่งไวก็ไม่เร็วขนาดนั้นเว้ย เอาจริงๆ